ไม่เลทเนาะไม่เลทเนาะ
เอาไม่ไลฟ์ทิ้งไว้เหรอวะ
ฮะ
ไลฟ์ทิ้งไว้เหรอ
ไม่
อ๋อมาไลฟ์ใหม่
ใช่ ใครจะไลฟ์ทิ้งไว้ โอ้สวัสดีครับท่านคุณติยายจากลำพูนนะครับ พี่จะเข้ามาทำไม ตลกออกไป ทำไม่เป็นนะทำไงวะพี่ผมสรุปไม่ได้เลยอะไอ้ที่เขาบอกไอ้ที่หรือหัวข้อที่เหลือ แต่ผมสามารถเกาคำให้ได้นะ
แต่มันต้องแปลหรือเปล่ามันแปลความหมาย ว่ามันต้องทำอย่างไรอะไรอะไรบ้างของหัวข้อนั้นนะ ไม่รู้อ่ะ ตั้งหลายอย่างงง
ไม่เข้าใจทำไมต้องเอาหัวข้อยากๆให้ด้วยไม่เข้าใจเลย ครับ ไม่เต้นเนาะเพราะเราเป็นสุภาพบุรุษ คุณสุภาพสตรีคุณจะให้ผมเต้นทำไม แป๊บนึงนะ ตั้งใหม่ก่อน
นี่มันก๊อปมาจาก stream
ใครวะใครขับวะ
เขาไม่เอา
คนสวัสดีคนดู100,000 คนนะครับ โอ้ยตกใจ โอ้โหไม่คือมีคนมาดูเยอะมากสวัสดีทุก FC ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน เนาะน้องชิน ชิน ชิน เดี๋ยวแชร์ไลฟ์ไปให้กับทุกคนก่อนนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แชร์ไลฟ์ให้ทุกคนแล้วครับ ใครวะ พีมเหรอพีมสวัสดีน้องพีม แต่วันนี้เราก็จะมาขายของกันนะครับ อ้าวน้องเฟิร์นสวัสดีทั้ง 4,000 คนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องมุก น้องมุกนะครับ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่แหละนี่แหละนะครับ แกไหวเปล่าเนี่ย เฟิร์น เจียมตัวมั่งนะเราอ่ะ เธอจะเป็นประธานนักเรียนนะจ๊ะ ทำงานเยอะไปหรือยังไง ทำงานไม่เยอะหรอก ทำเหี้ยเยอะ เอ้ย ไม่ใช่ เหนื่อยมากใครถามเป็นไงบ้าง เหนื่อยชิบหายค่ายอะไรไม่รู้เอากูมาทรมานมาก อบรมวิชาการไม่พอเอากูไปเดินตากแดดอีกให้กูสรุปรายงานอีก เอ้ยพี่เลี้ยงเข้ามาหรือเปล่า ไม่เข้ามาเนาะโอเคพูดได้เนาะ ขายพัดลมหน่อย พัดลมตัวนี้นะครับใช้ปีตั้งแต่ปี 2475 นะครับปีที่คณะราษฎรนะครับ คณะราษฎรนะครับ ได้จัดตั้งมาเนาะ คณะราษฎรนะครับคณะราษฎร นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะครับก็ มีเพื่อนของเรานะครับ อยากเห็นหน้าพี่ตีใหญ่นะครับพี่ตีใหญ่พี่โผล่หน้ามาหน่อยนะ
อืม
พี่ตีพี่โผล่หน้ามาหน่อย
ใครอ่ะ
เพื่อนผมเองอยู่กรุงเทพ นี่ครับพี่ตีใหญ่จากลำพูนนะครับ ลำพูน เป็นเต้าหู้ขาวนะครับเต้าหู้ขาวขี้วีน วีนเก่งสุดๆ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงค่ายยุวชนประชาธิปไตยนะครับ ค่ายยุวชนประชาธิปไตยเนี่ยปีหน้าอย่าสมัครนะบอกเลยปีหน้าอย่าสมัคร เพราะว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีนะแต่เป็นค่ายที่ นะครับเป็นค่ายที่ไม่ได้ขายโลชั่นนะครับ ขายโลมาเนาะ ตอนนี้ขอบคุณทั้ง 4,000 คนที่เข้ามาอยู่นี้นะครับสามารถอยากมีแฟนใช่ไหมครับอยากมีแฟนก็ต้องหาคนที่จริงใจนะน้องเฟิร์นเนาะ มีทำไมแกไม่นอนเตียงวะ อ้าวพี่ตีเพื่อนผมถามว่าทำไมแกไม่นอนเตียง
โอ้ก็มันมีสี่คนน่ะ
มันมี4คนนะครับแล้วคนที่นอนเตียงก็คือ กูเอง ขายฉลามไหม ไม่ขายนะ เพราะว่าฉลามมันชอบงับคุณ แล้วพี่ปอเจอคนจริงใจหรือยัง อุ้ยนี่ไงแฟนพี่มาแล้ว
ใคร
พี่เบียร์ <laughs> พี่เบียร์ พี่เบียร์ อยู่ไหนวะ เพิ่มตรงไหนวะ ตอบคำถามอะไรวะ หยุด อีแก่โอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษสังคมนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องค่ายกันเนาะเรื่องค่ายนะครับเรื่องค่ายวันแรกของเราเนี่ย น้ำดื่มขายแพงไหมไม่รู้ว่าใครเอามาแช่ให้ด้วยนะ น้ำดื่มยี่ห้อสยามนะครับสยาม ต่อ เอารีวิวค่ายนะครับค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีมากเลยนะครับ ดีมากๆวันแรกเราเดินเข้ามานะครับแล้วก็ เหนื่อยนะครับ วันแรกเหนื่อยมากด้วยความที่อุทัยนะครับเป็นภาคเหนือเราก็จะมี รุ่นพี่นะครับมาด้วยซึ่งรุ่นพี่เนี่ยก็จะเป็นอย่างของอุทัยนะครับ ก็
มันเสร็จไวจัง
ไวมาก ก็จะเป็น
มันจริง ประชุมโคตรยาวอ่ะ
ก็จะเป็น
ชั่วโมงติดอ่ะ
รุ่นพี่ที่ หน้าตาไม่ดีเท่าไหร่นะครับของอุทัยนะครับบอกตรงนี้เลยนะครับว่าหน้าตาไม่ดีนะครับ เมื่อ จะไม่ใช่ครับคือรุ่นพี่ที่อุทัยนะครับโดยเฉพาะพี่เบียร์นะครับหน้าตาดีมาก เหมือนแบบ หล่อไม่ใช่คนนะครับ เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ ที่เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่แบบ ดี ดีมากแบบ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะทุกคน นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่พี่เบียร์ พี่เบียร์ นี่คนนี้ พี่เบียร์นะ นี่ คนนี้เป็นคนเก่งมาก พี่แกเป็นประธานหนองฉางเนาะ วันนั้นก็มาเล่าประสบการณ์นิดนึง มาเล่าประสบการณ์ฟังนิดนึงวันนั้นคือตอนม.4 ใช่ไหม ผมอ่ะ ได้ไปอบรมที่ศาลเยาวชนศาลเด็กเยาวชนเนาะก็คือเขาอ่ะ เชิญผมไปอบรมคนเดียว แล้วก็จะเจอนักเรียนโรงเรียนประจำอำเภอประจำจังหวัด อะไรใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือ มันก็มีประธานโอเคโอเคพี่เบียร์โอเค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  นะ เออเออเออ ขอสวัสดีครับพี่เบียร์ ที่เคารพรัก นะครับ <laughs> พี่เบียร์ทำไมกูยิ้มอะไร เก่งเฟิร์นอยู่ในไลฟ์ด้วยเว้ยมึงมาเข้าแล้วเปล่าดูแล้วเปล่า เฟิร์นอยู่ในไลฟ์ด้วย เนี่ย เออ มึงก็เอาโผล่หน้าให้น้องดูเห็นแบบนึงดิ
น้องไหนพูดหรอ
เออ นี่นะครับ roommate ของเราอีกคนนึงนะครับก็คือคุณแซคนะครับ
นี่
อารมณ์
กูไปซักผ้ามาแล้วสีตกใส่
โอ้เอ้า
เพราะอากาศจริงไม่ถามเนี่ย
ซักกับนี่ นี่
เฮ้ย
นี่
แล้วมึงซักสีอะไร
ชุดผ้าไง
ที่กูบอกนะว่า
นี่
ใส่เกลือ
ไม่มึงเขาต้องซักแยกแล้วไม่มีใครบอกมึงหรอ
นี่เสียดายไม่เสียดายที่เสื้อนะสุดแล้วมันเลอะเลยอ่ะ
ติดตกไปดิ
เออไอ้ตุ่นยังไม่เสียดายเสียดายเสื้อ
มึงแล้วชุดมองห้องใครให้ซักรวม
ช่างแม่งซื้อใหม่
ก็พี่โก้ก็วันนั้นพี่โก้บอกมึงไม่ได้ฟังหรอ
วันไหน
ไอ้ที่พี่โก้บอกกูอ่ะ
วันไหน
เขาพี่โก้บอกให้กูว่าให้เอากลับไปซักบ้านหรือถ้าเกิดจะซักก็ต้องซักแยกแล้วก็ใส่เกลือ
นี่
ก็คือใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือ
ไม่ทันแล้ว
มึงคือมึงยอมผ้าว่างั้น
ได้เดี๋ยวกลับไปแช่ฮีเตอร์มันก็หาย
มีน้องต้องเรียนมาไทย
ไม่ยังมีอีกชุดนึงไง
อ้าว ทำไม ก็ต่อยพี่เบียร์
โห สีฟูเลย
ไม่ได้หรอกเอานะ อะไร นะครับ นี่แซกนะครับอันนี้โก้เอ้ยไม่ใช่เก่งเก่ง
โก
กูไหนก็
กูโก้แล้วโก้อีกแล้ว สำหรับคนที่ ติดตามพวกเรามา เป็นเวลานานนะครับ ก็ วันนี้ เราก็ไม่มีอะไรมากก็แค่
เราไปเดินมาเดินสองคนนี่
มึงมึง
ไปเยอะเลย
มึงถามกูกับพี่ตีกับพวกกูมีกูสองคนมีเพื่อนครบไหม
คนหรอ ไม่อยู่จะมีแค่เกล
เออ ขอบคุณเสียงทุกท่านนะครับที่เลือกผมเป็น กรรมการรุ่น ข่าวเหรอ เออ มึงทำไมแอร์ดังงี้วะ
เสียงข้างนอก
มึง เปิดประตูเหรอ
ไปบนตัว
แล้วมึงทำยังไงกับเสื้อมึงอะ
ไม่
เอ้า
ไม่เดี๋ยวแช่ฮีเตอร์มันก็หาย
ไดรเวอร์
มันคิดว่ามันจะหายไหมอ่ะ
พี่ปอกินน้ำเยอะจังเพราะว่าทุกวันนี้เราเสียน้ำเยอะนะครับเราเดินเหนื่อย เอ๊ะแปลก
มันมีแค่เสื้อนักเรียนแต่เปิดเพิ่มไม่ได้
แกไม่กี่ร้อย
จะเสียดาย เสื้อผ้าแบบ
ๆมึงก็ซื้อใหม่ดิเสื้อผ้า ซื้อต่อกูปะล่ะ
พี่มั้งต้องถามเนี่ย
500 บาทพอหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยว สำลักค่อยกิน แปลกๆเนาะ พี่เบียร์แก ไปนอนได้ไหม เออแกไปนอนได้ปะ ตอนนี้ทุกคน ทำอะไรอยู่ รีวิวหอหน่อย มีใครอยากรีวิวหอไหม มีคนถามมา ไม่เห็น กูก็คุยกับมึงอยู่นะตามก็มึงเม้นต์อ่ะมึง แป๊บ กูเรากำลังจะรีวิวหออยู่ก็คือเราอยู่ห้อง ชั้น 4เนาะบอกไม่ว่างใช่ไม่ว่างตอนนี้ก็ไม่ว่างมีงานทำ แต่คนเรา มันก็ต้อง รีแลกซ์บ้าง คือทุกคนอ่ะมันก็ตัดสินเราแค่นี้แหละใช่ไหม ตัดสินครับ แค่ช่วงเวลาเล็กๆไม่ดูในเวลาทั้งวันที่เราทำงาน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ โอนเงินมาสนับสนุนได้นะครับ
มีเดินใช่ครับ มีเดิน
อย่าบ่นเยอะเดี๋ยวอายุแก่
เอากล้องไปเดียว
มีต้องเอาไป มีต้องเอาไปแสดง
สวัสดีครับพี่ตูน พี่ตูนวันนี้เราจะประชุมกรรมการกันไหม
พรุ่งนี้น่าจะมันเนาะ
มันอะไรวะ
เขียนเขาเขียนกัน
มึงอยู่ฝ่ายไหน
นะ
เอ้ยกูเป็นนักกฎหมายมึงมีไทยปะ
มีเอาป่ะ
เออกูขอยืมหน่อยดิ
ที่มันที่ไหนมา
สีแดงเลยเหรอ
กูอะเรื่องการเมืองกูไม่รู้หรอกแต่ว่ากูนั่งฟังอะ
เดี๋ยว
มันแน่
เดี๋ยวกูใส่ไปนี้
นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวได้ไหม
เออได้ได้เดี๋ยวกูใส่ไป คือกูอยากได้ชุดคุยว่ะ
ไปยิงมันนะ
กูอยากได้ชุดคุยอ่ะเอาจริงเนี่ยกูใส่ไปไง
มันจะเป็นอันนั้นเหรอ ผู้พิพากษาเหรอ
เป็นทนายเว้ย
เออทนายนี่หว่า
เนี่ยกูใส่ไป ปึ๊บ ในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายนะครับผมก็จะ ขอ บอกกับท่าน
เดี๋ยวนักกฎหมายต้อง โต้วาทีกับใครอ่ะ
นักกฎหมายเป็นที่ปรึกษาของเอกชนซึ่งเนี่ยคือกูอาจจะต้องอ่านพระราชบัญญัติแต่ตอนนี้กู ใช่แล้วก็กระทู้พี่ผมรัฐมนตรีนะ
แล้วมีหมดอีกกลุ่มใจ
ใครจะกินไหม
สองสาม
กินเอามาให้กูเลย
กลุ่มของกินเต็ม
นี่นะครับ
ไม่แล้วอันนี้
เดี๋ยวผมก็จะซ้อมเป็นรัฐมนตรีผมได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็คุยเรื่องอะไรวะ เรื่องราคา
อะไรคือไม่ใช่เรื่องคาสิโนหรอ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ของจำนองนี่เจ้าของ
ของรัฐสภา
สถานบอกไงเอ๊ะจะมา
ไม่
เข้าไปไว้เข้าไปไว้ของตอนนี้ไม่ของตัว
เรื่องราคาอะไรตกต่ำสุด
ใส่ดูเห็นที่เขาให้มา
เมืองกูไม่ได้เลยของทหารอเมริกา
แต่อย่างน้อยของได้ยากสุด
ได้
เออ
มีของจีนของจีนมาได้
ของกูเข้ายากสุดนะเว้ย
โอ้ของกูเป็นกรงขังเหล็กต้องสแกนตัวทุกอย่างเหมือนกัน
สแกนเหมือนกันกู
ห้ามใช้โทรศัพท์มี
เออ เออเหมือนกันโทรศัพท์ห้ามถ่าย
เออ ของกูต้องติดบลูทูธอีก
แต่ไม่มี
กู
ที่อะไรนะเลย
งงมาก
เฮ้ยรู้ไหมของกูพาไปดูนกดูต้นไม้
ตลกของกูอยู่ในห้องแคบๆมึง
ไม่รู้ที่อะไรเลยด้วย
คือแค่เปิดม่านเปิดม่านถ่ายวิวแล้วพอห้ามถ่ายปุ๊บปิดเลย
จริงเขาบอกว่าเป็นที่ส่วนพื้นที่ส่วนตัวเหมือนเราไปอยู่ประเทศเขาเขาบอกเนี่ย
เออใช่ไงอีเวน
มีแค่บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเดียวเนี่ย
เออกูไม่โอเค
แล้วข้างหลังไม่ใช่เป็นสวนแล้ว
กูไม่โอเคกูก็เป็นทูตเหมือนกันนะ
แต่มันสวยดี
ยมทูต
แล้วเขา มีแสดงแล้วไม่มีเครื่องล้างที่นะ
โอ๊ยกูรู้เรื่องทุกคำอ่ะเพราะมีคนแปล
แล้วผมเป็นคนแปลให้
เออแต่พรุ่งนี้มึงได้รับบทเป็นอะไรวะ
แล้วเราเป็นอะไรกัน
กูเป็นกกต
กูเป็น ผู้นำผู้ใหญ่มาก
หรอผู้นำมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไม่ใช่เป็นฝ่ายแต่ว่าไม่ใช่เป็นผู้หัวหน้า แต่เป็นในทีม
ผู้ช่วย
ทีมค้าน
พรุ่งนี้พี่เป็นอะไรพี่เป็นตากล้อง
กูเป็นนักข่าวอ่ะ
วันมะรืนนี้นะครับผมจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ขอ ให้ทุกคนสามารถดูทางไลฟ์สดของยุวชนได้
แล้วของจำลองมึงได้ของอะไรจำลองบทบาทคืออะไร
แล้วคุณของรัฐสภาใช่ปะ
ของจำลองอะเออของยวนมือน่ะ
เออกูเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร
กูเป็นนายก เอ๊ะเมื่อไหร่วะ มันใหญ่สุดอะจำไม่ได้ว่ะครับบนของ
เมืองแต่ของใหญ่สุดของประธานสภาของกูได้นะ ของกลุ่มกูได้นะเออ
จริงเหรอ ไม่รู้ว่า
มึงไปร้องหนึ่งร้องสอง
เหรอ
อืม
ไม่รู้กูตอนตอบคำถามมาหกคำถามอะต่อกลุ่มอะ
อืม ทุกท่านนั่งลงครับทุกท่านนั่งลงครับ
มันรู้ว่ามันเหมือนเป็นเหมือนมันนี่ป่ะจำลองรัฐบาลของวัดเหรอ
กูยังไม่ได้ดู
ใช่
น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่า รัฐมนตรีมีแค่กระทรวงเดียววะเออใช่พอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไปอ่านพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ เราได้บอกว่าคาสิโนแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องอ่านพระราชบัญญัติพรุ่งนี้เราจะมีงานแล้วนี่เราก็ต้องทำวิจัยด้วยนะครับทุกคน ติดตามได้ที่ ช่อง เสี่ยวปิทีวีเอ้ยหยอก หยอก หยอก ไม่มีใครอาบน้ำกันเลยเหรอ กูอาบแล้ว กูว่าวันนี้ต้องมีคนไม่อาบ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าไงครับ เชิญครับเราต้องไปอีกห้องหนึ่งนะ เออแล้วรายงานเสร็จแล้วอีก
อ๋อ เขาแย่งอ่ะไม่ทำหัวข้อไปเนี่ย หัวข้อคนเอาไปทำเฉยเลย
ผมต้องช่วยปะ
ไม่เหลือว่างมาก่อน
เดี๋ยวผมเป็นคนเกาก็ได้ ยุวชนประชาธิปไตยเครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ไปทำนา
ไอ้พวกมึง ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวอะมึงมีบทหมดเลยไหมหรือว่าบางแค่ครึ่งเดียวที่ไปเป็นบท
ไม่ เหมือนจะมีหมดเลยนะแล้วก็บางคนก็ไม่ได้บท
ทั้งหมดคือมีบทแต่ว่าข้ามมาขวาหรือไม่ขวาแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ก็คือหลักๆก็มี13คน
ที่เป็นบทหลักมันก็เป็นตัวพวกว่าก็เลือกน้ำนู่นนี่นั่นคือว่าตำรวจสภาเอ่ย
มีหมดอะทุกอย่างอะ
นั่นแหละ
คนในตอน
อืม อะไรนะ แชทจะเหลืออะไร อะไรอะไรก็ ตอบทุกคนเนาะเพราะว่าคนมันต้องพันคนใครจะไปอ่านหมด
เออบอลดูพี่ต้องถามมันว่าเอ้ยพี่ที่เรียนมันไหม
อืม
ไม่ดูหรอก
ไม่ พี่เลี้ยงกูก็พี่โก้ถามอยู่นะ
ไม่ว่าอะไรปกติ
กูโดนงอน
มันเรื่อง
คือแบบพวกกูแค่แบบกำลังคุยวิจัยกันใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่ากำลังพูดเรื่องอย่างเงี้ยแล้วเขาหาว่ากูแบบไม่ฟังเลยกูเลยตัวไปเลยตัวตรงกันแบบ
พวกของกูพวกผู้ชาย พวกคนเก่งๆนั่งเคลียร์นั่งพูดกันกูนั่งกินผม เฉยๆเลยไม่ช่วยอะไรเลย บอกกูเสนอว่ามีต้นไม้ไหม จะเป็นให้
มึงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
กูอะกว่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีอะไอ้เชี่ยกูลำบากมากเลยนะตอนแรกกูจะเป็นประธานสภา แล้วกูแพ้เขา กูก็เลยมายกมือขอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอีก ซึ่งคะแนนกูแพ้เขาอีกกูก็เลยได้เป็นรัฐมนตรีช่วย
อ๋อเป็นคนที่บวชเหรอ
เออใช้การโหวต พี่ตีนั่นแหละเหลี่ยมกู
เรียนอะไรหมดแล้วครับ
กูอุตส่าห์ตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแม่ง ใครวะ อ้าว ไม่มีใครอยู่ในไลฟ์เลย ใครเข้ามา เม้นหน่อยใครเข้ามาเม้นหน่อย นะครับเลท10 โมงนี่แต่พรุ่งนี้น่าจะใช่นะสิ อ่านตาแตกเลยกู เกาคำสงสารเลย ก็พี่เล่นเมินสักไม่ได้เมินจ้ะมันไม่ได้เมินเนาะไม่ได้เมินตอนนี้ก็เหมือนทำท่าเหมือนถ่ายสารคดีสัตว์อยู่ สัตว์โลกน่ารัก เออ มีใครว่างบ้างไหม ฝากกฎหมายให้หน่อย กฎหมายนะครับกฎหมาย ชินพิมพ์อีกดิ พิมพ์อีกพิมพ์อีกพิมพ์อีก คน พิการ พิการหรือจะสู้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ชาวเมืองโคละถวย ควยละเอ้ยไม่ใช่ควายละ ไม่ใช่ โค ละถวย ชาวเมืองโคละถวยที่ต่อต้านโครงการนี้ แล้วเป็นอะไรอ่ะโคละถวยเป็นอะไรใครอยู่ฝ่ายค้านบ้าง มึงอยู่ค้านบ้าง มึงอยู่ค้านบ้าง นั่นไง มึงทำให้โครงการกูไปไม่รอดนะเนี่ย คนดูไปไหนหมดเราต้องดูนะเราต้องช่วยสนับสนุนกัน เนาะ แล้วชาวเมือง ควายละถึกใครมันคิดอย่างนี้วะถ้าอภิปรายเนี่ยไง สวัสดีครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมชาวเมืองโคละทวย และชาวเมืองควายละถึก ชิน นี่คือคำถามเหรอ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าสู้ไม่ได้ พวกนี้กูเป็นทนายกูจะใส่ชุดยังไงวะ ก็คงใส่ชุดสีกางเกงสีดำเหมือนเดิม เอาชุดนักเรียนใส่ข้างในแล้วกัน
ติวติดอะไรอะเปิดแบบ ฮะ
ใช่ครับ ใครมีสูตรบ้างวะ ทำอะไร กำลังจะเตรียมชุดเป็นนักกฎหมายพวกนี้อยู่ สวัสดีปิ้น ไม่หลับไม่นอนนะเรา กลับวันที่ 1แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าค่าย อีกค่ายหนึ่งวันที่ 9เอ้ยวันที่ 7ไม่ใช่ถึงต่อ เออใส่ชุดนักเรียนนี่แหละ แต่กางเกงไม่ได้ซักกางเกงน่าเกลียดจัง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้วล่ะ โอเค จะไปทำงานแล้วนะครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชมทุกคนและสวัสดีสุชาติ บ๊ายบาย